ต้องดิ่งกันไหม
สาธุ
เจริญพร
กับข้าวยังไม่เสร็จไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเอาแต่น้ำมาก่อนน้ำมาถวายพระ ก็สิบสองสิบสอง สิบสอง แก้วเรามาเลย ขวดนั่นแหละ จะถ่ายกับกระจก เจ้าหอย ผมยิงถือประตู ถือประตู ถือประตู เอาแม่แม่ทั้งหลาย ใครจะถืออะไรเชิญ
ถือผักจะได้
ถือ
มันมี
เออมั่งมีร่ำรวย ได้ได้ได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมันนั่งไปหน่อย ใหญ่เลยเหรอผมก่อนดิ
ไหนพระเอกอะ
ไปไหมไอ้พระเอกพระเอกมา
นี่เลยพระเอก
บักอื้อ
น้องเนี่ย
นี่แหละฟักทอง
อ่าพร้อมแล้วนะโมสามจบพร้อมกันกล่าวคำถวายพระทหาร
สัมมาสัมพุทธัสสะ
มานี้
มานิมะยังพันเต
ภัตตา
ภัตตานิ สัพปริวารานิ
นิ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สังโฆภันเตภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆะรัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอนิมนต์พระสงฆ์
ขอนิมนต์พระสงฆ์
รับภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับ
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อ
เพื่อประโยชน์
เพื่อความ
เพื่อความสุข
เพื่อความจาก
เพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งมีคุณบิดามารดา
ซึ่งมีคุณบิดามารดา
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
ตลอดกาล
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
อ้าวทีนี้วางพระจับกระโต๊ะ
แล้ว
วางวางเลยวางให้ชิดพ่อเอกจับทุกอย่างยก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 กับข้าวจับจับข้าว แจกแจกเอาไม่หน่อยวางวางวางรับมาไม่หน่อยไม่หน่อยรับจากลูกๆมารับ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 มาเลื่อนมาใส่ตรงช่องว่างของโต๊ะ
คิดว่าเจ้าทำอะไร
สาธุ อ้าวเดี๋ยวพระฉันเสร็จแล้วเดี๋ยวพระจะสวดกรวดน้ำให้พรค่อยรับพรจากพระตอนนี้พวกโยมถวายพระเสร็จแล้วพระจะดำเนินการฉัน นิมนต์ ได้เลย
ได้ เอาไป ครบแล้ว เอาวันนี้เอา นิมนต์ลบครับเพราะว่าพระที่สันแล้ว เอาโอเคครับต่อไปครับ
มันจะได้ว่ามันแข็ง มานี่ละมานี่ละ
ตอนนี้นะ คนที่อยู่แถววัดเราอ่ะ พระอาจารย์มีเลขอุ๋งอิ๋งผมไม่รู้ ไม่ตาม ตามอุ๋งอิ๋งเอา
พระอาจารย์หนูจะรวย
เขาถามอยู่ว่า ใครอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งใครอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งใครมีความจริงใจกับอุ๋งอิ๋งใครดูแลอุ๋งอิ๋ง ไม่มีคำว่าลำบากแค่ท่องว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเนี่ยขายที่ได้ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งก็ยังถูกหวยได้ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งทำมาหากินขึ้น แค่ท่องว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง ถ้าเปรียบเสมือนมาคอตมาคอต
พ่อ กวดน้ำรับพรด้วยกัน
ถวายถวายรูปละ
อุ๋งอิ๋งมาถวายไหม
ถวายเลยลูก
ให้ร้าน
ถวายใครถวาย ลูกหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งลูกหรือจะอุ๋งอิ๋งถวายคนเดียว สี่ลูกก็ได้ มา สาธุ ได้ไหนไหนจะมอบอะไร เดี๋ยวท่านเลขาจังหวัด ท่านเลขารองจังหวัดมีของมา มาฝากมาให้อุ๋งอิ๋ง
ย่าม
เอาย่ามเอาย่ามสีไหน สีฟ้า มาวางเลย สาธุ รับย่าม
ของมามอบให้
โอ้ย
หลวงพ่อใหญ่วัดแกนา
อืม
ไปกลางแดด
โอ้ของโบราณ
รับรับ
อ่า เอามือจับบนผ้าครับ หลวงพ่อให้จับผ้าแล้วยกผ้าขึ้น สาธุลูกสา ธุ เดี๋ยวเอาไว้ที่หิ้งเด้อเอาไว้ดูแลเอาไว้ขึ้นเงินใหม่ไว้เป็นของขวัญที่บ้าน ถวายปัจจัยครบยัง โน่นโน่นโน่นหลวงพี่มหา ชื่อมหาสมจิตปริญญาเก้าประโยคหลวงพี่กำลังจีบเข้ามาเป็นเจ้าวาดวัดเรา แล้วหลวงพี่จะเป็นพระลูกวัด ให้มาเป็นเจ้าวาด บวชตั้งแต่เณร เป็นเลขารองอำเภอ อ่ามา รับพร ที่นิมนต์พระมาฉันที่บ้านทำไมพระถึงไม่สวดเจริญพุทธมนต์บ้านดีอยู่แล้ว บ้านก็ดีที่ก็ดี ถ้าหากว่าจะทำบุญให้กับผู้มีพระคุณ เช่น บิดาผู้ล่วงลับ ให้ไปทำบุญที่วัดซื้อสังฆทานซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างนี้จะทำให้เป็นบางสุกุล ถามว่าที่บ้านเรามีอะไรไหมไม่มีบ้านนี้ดีอยู่แล้วไม่ดีได้ไงสร้างจนสำเร็จกำลังจะเสร็จแล้วก็กำลังจะดีทุกสิ่งทุกอย่างจะดีหมดแหละ ชีวิตของเราดีทุกคน ไม่ดีก็คือหมายความว่า คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีนั่นแหละไม่ดีแต่ถ้าเกิดคนดีทำดีคิดดีด้วยน้ำพักน้ำแรงของ อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจกับแม่ทุกคนทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ทุ่มเท จิตใจกายกำลังใจหัวใจที่ส่งให้อุ๋งอิ๋งนั่นแหละคือสิ่งสำคัญของทุกๆคน แต่ถ้าหากว่ามีอะไรทำให้เราหวั่นไหวในใจทำให้เราท้อแท้ในใจ ก็ให้มันมีสติ อย่าไปคิดตามเขา อย่าไปเอ็นเอียงในสิ่งที่เขาติติง ติได้ชมได้ ติ ไม่เสียใจไม่โกรธชมอย่าเหลิง อย่าไปบ้ายอ เราเป็นแบบไหนให้เป็นแบบนั้นลูก ชีวิตของเราดำเนินมาถูกต้องแล้ว ดีแล้วลูก พ่อแม่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนบ้านทุกหลังบ้านฮักทุกหลัง พร้อมที่จะอุ้มลูกไม่ต้องกลัว ไปกับบอสโจ ไปกับพ่อโจ ไปให้สำเร็จไปให้รวยลูก ไปให้เป็นเศรษฐี ให้มันโด่งดังที่สุด ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีที่สุด เป็นที่นิยมชมชอบที่สุด อย่าหักหลังแฟนเพลง อย่าหักหลังทรยศ พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนและบ้านฮักทุกหลัง แล้วก็พี่น้องที่สนับสนุนเรา จงซื่อสัตย์ในอาชีพ จงตั้งใจทำ ทุกอย่างจะดีลูก ไม่ต้องกลัว นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี พักผ่อน ตั้งใจกรวดน้ำ
อันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แหกครึ่งได้คือจั่งไหมผ่ากลาง คือจั่งเรากินข้าว เรากินเราก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพู้นผู้บ่กินพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้น้องอิ๋งกับครอบครัวก็ได้ทำบุญเลี้ยงพระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะก็ก็ขอสาธุสาธุสาธุบุญนำเด้อร่วมกับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกับ เอฟ ซี น้องอิ๋งทุกคนก็ขออนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะครับก็ตอนนี้น้องและครอบครัวกำลังเตรียมพร้อมต้อนรับงานวันที่สิบสองนี้ครั้งยิ่งใหญ่นี่เนาะครับก็กำลังสร้างห้องน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี เนาะครับ ก็คาดว่างานครั้งนี้ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศรีสะเกษก็ว่าได้เนาะครับ น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อีหลีเนาะครับเนาะน้องเป็นคนมีบุญแล้วก็ชอบทำบุญ วันที่สิบสองนี้ก็เชื่อว่าพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนก็สิมาร่วมทำบุญกับน้องอย่างแน่นหนาฝาคั่งแน่นอนครับท้ายคลิปนี้ก็ขอสาธุสาธุสาธุบุญก็เจอกันวันที่สิบสองครับผม สวัสดีครับ